นี่ครับควายเผือกครับ กินหญ้ากันสวยเลย โอ้มีลูกด้วย ควายเผือกครับ นี่ครับ โอ้ยน่ารักมาก ครับ โอ้กี่ตัวครับเนี่ยหกเจ็ดตัวครับ โอ้ สวยงามมาก เขา โอ้ นี่ออกมานอกกรงเลยหนุ่มน้อย ครับ สวยงามมาก ครับ